สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ครอบครัวคามาตะค่ะ พวกเรานะคะอยู่จังหวัดยามางาตะนะคะ ภาค Tohoku ของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราจะพาไปที่จังหวัดมิยางินะคะ ทุกคนวันนี้เป้าหมายของพวกเราก็คืออ่าเป็นออนเซ็นนะคะ จะไปค้างคืนที่โน่นหนึ่งคืนค่ะ แต่ก่อนที่พวกเราจะไปเนี่ยนะคะ พวกเราก็จะพาลูกไปแวะสวนดอกไม้นะคะ ทุกคนที่เคยพาลูกนะคะ เคยพาครอบครัวไปตั้งแต่เด็กๆนะคะ พอดีมันเป็นทางผ่านป๊าป๊าก็เลยอยากจะพาพวกเรานะคะ เหมือนไปรำลึกความหลังอะค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นที่ไหน ทางไปก็สะดวกนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะขึ้นทางด่วนไปตลอดเลยค่ะ ทางก็ประมาณนี้เลยค่ะ อุโมงค์ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ที่ญี่ปุ่นถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็ถึงทางที่กำลังจะเข้าไปในสวนแล้วค่ะทุกคน คือช่วงนี้นะคะก็จะต้นไม้สีเขียวร่มรื่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วค่ะ Michinoku Park นะคะ ที่มิยางิค่ะ
ตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
あ、なんか、自販機だな。
なんで子供に勝ちたいの？
ตอนนี้นะคะ ลูกชายของพวกเรานะคะ ทุกคนก็จะ สิบสอง ขวบแล้วนะคะ ใครที่ไม่ได้เห็นอาเกียวนานเนี่ย ก็จะรู้เลยใช่ไหมคะว่าเขาตัวโตขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วอย่างเมื่อกี้นะคะ พ่อกับลูกก็คือต้องแย่งซีนกันแล้วค่ะ กลัวลูกจะสูงกว่าค่ะทุกคน ก็เลยต้องหามุมยืนให้สูงกว่าลูกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีหลายโซนนะคะ ให้เดินเล่นแบบเพลินๆเลยค่ะ ถ้าไม่ร้อนนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออากาศก็ค่อนข้างร้อนนะ แต่ว่าเหมือนแบบครึ้มๆใช่ไหมคะ แต่ว่าก็คืออากาศร้อนนะคะ เพราะพวกเรามาช่วงประมาณแบบจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ
Hello, how are you?
เวลาออกนอกบ้านนะคะ ทุกคนลูกชายเนี่ยก็คือไม่ค่อยอยากเดินใกล้แม่แล้วนะคะ เพราะว่าโตเป็นหนุ่มแล้ว อะไรหลายๆอย่างก็คือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ
お金。
ケチ。夜道ケチすぎる、見て。
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เริ่มใช้เงินเองนะคะ เวลาไปไหนเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าให้เอากระเป๋าตังค์ของตัวเองไปนะคะ กระเป๋าตังค์ตังค์ก็จะได้จากเวลาที่ญาติๆมา แล้วก็เอาตังค์ให้นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็พ่อแม่ให้บ้างนะคะ เวลาออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ เด็กญี่ปุ่นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินนะคะ ทุกคนแบบว่าเหมือนคนไทยเราเนาะ อย่าง อย่างเราเนี่ยไปโรงเรียนตั้งแต่เด็กใช่ไหม ก็คือจะต้องใช้เงินแล้วนะคะ
いいよ。
แต่ว่าเด็กญี่ปุ่นเนี่ยช่วงประถมก็คือไม่ได้เอาเงินไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยใช้เงินแบบยังไม่เป็นนะคะ เวลาไปไหนมาไหนก็พ่อแม่เป็นคนจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มสอนนะคะ ให้เขาใช้เงินค่ะทุกคน
かわいい。
うるさい。ありがとう。
はい。
ありがとう。
うん、食べていいよ。
ด้วยความที่แม่นะคะ ก็พาทำคลิปมานานนะคะ เวลาลูกจะกินอะไรเนี่ยก็ต้องแบบแม่กินได้หรือยัง แม่ถ่ายรูปเสร็จหรือยังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณลูกอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็ช่วยแม่หาเงินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ดีค่ะ ให้เขารู้จักการรอคอยค่ะ
あ、今日ちょっと待ってね。あ、待って待って。もういるゴミは、うん、はい、入れて。はい、あとはもういるゴミ。
ない。
ペッ、あ、
缶。
缶ね。กระป๋องเนี่ยペットボトルは分けないよ。いし、大丈夫だよ。一緒に入れて、後で分ける。
違うよ、上に書いてあるもん。
ああ。うん。ラベル and キャップ分けて。これはペットボトルだけ。
太ってる。
ひどい。自分のお母さん太いなんて。
見る。父ちゃんの。
うん、ペット
いる？まず。
燃えるゴミ、缶瓶、ペットボトル、生ゴミ。
家、父ちゃんの家、ある。
さくらんぼも安いね。さくらんぼちっちゃいやつで。ほら、あそこも行ってみて、いろいろあった。ถูกมากเลยอ่ะ แบบนี้คือพันห้า安いね。これね、いいね。あけどっち食べたいな。あれも、あれもせんえんなの？うん、หอมกลิ่นแบบ หอมกลิ่นต้มข้าวโพดเหมือนอยู่ไทยเลยอ่ะ
ช่วงที่เราไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ซากุรัมโบะนะคะ หรือว่าเชอร์รี่เนี่ยนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะกำลังแบบเยอะนะคะ แล้วจังหวัดที่นันอยู่ก็คือแบบเชอร์รี่เนี่ยก็ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ส่วนพวกลูกพีชอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งเริ่มออกนะคะ ราคาก็คือยังจะแพงมากอยู่เลยค่ะ
あけどれ？<laughs> これも安いね。
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ซื้อไปเยอะนะคะ เพราะว่าจะต้องไปค้างที่อื่นต่อนะคะ เดี๋ยวจะเน่านะคะ เพราะว่าอยู่ข้างในรถก็คือแบบอากาศร้อนอบอ้าวมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปที่ Tokatta onsen นะคะ จังหวัดมิยางิค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคนป๊าป๊าก็คืออาการค่อนข้างดีนะคะ ก็เป็นคนขับรถพามานะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พาหลงนะคะ ตามจริงเนี่ยจะต้องถึงโรงแรมแล้วนะคะ แต่ว่าคือจะมันหลงทางค่ะทุกคน แล้วมันจะต้องขึ้นมาอ้อมอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะมันไม่มีทางให้เลี้ยวกลับเลยอะค่ะ ก็ต้องเลี้ยวกลับมาที่เดิมค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ อ่า ออนเซ็นนะคะ Tokatta onsen นะคะ ที่พวกเราจะมาพักในวันนี้ค่ะ ที่นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นออนเซ็นเล็กๆนะคะ เหมือน อ่า พูดง่ายๆก็จะคงจะเหมือนจะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีออนเซ็นนะคะ มีที่พักมีเรียวกังนะคะ ไม่กี่ที่หรอกนะคะจากที่ดูเนาะ แต่ว่าก็มีน่าจะมีนักท่องเที่ยว อ่า มาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเดินเล่นก็ดูก็คือไม่มีคนอะค่ะ เงียบๆร้านค้าอะไรก็มีแค่นิดเดียวนะคะ เปิดบ้างไม่เปิดบ้างค่ะ แต่ก็ดูอบอุ่นดีค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่นี่นานแล้วชินแล้วนะคะ มีครอบครัวอยู่ที่ญี่ปุ่นมันก็เลยกลายเป็นแบบไปไหนก็ได้ค่ะทุกคน ถึงจะมีคนหรือไม่มีคนจะเป็นบ้านนอกหรือที่ไหน ถ้าเรารู้สึกว่าเราอุ่นใจที่จะไปกับครอบครัวมันก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็มีความสุขค่ะ พอดีว่าพวกเรามาถึงโรงแรมไวมาถึงเรียวกังไวนะคะ ก็เลยเอารถไปจอดที่เรียวกังนะคะ แล้วก็เดินออกมามากินไอติมค่ะทุกคน ก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มานั่งพักตรงนี้ค่ะ
変の顔しないで。食べて。
พอกินเสร็จนะคะ มันอากาศร้อนค่ะทุกคน ไม่มีที่จะไปเนาะ ก็เลยเดินมา อ่า คอมมินิแถวนี้นะคะ คอมมินิก็คือร้านมินิมาร์ทนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปแช่เท้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เมืองมีอยู่แค่นี้เองนะคะ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนกันค่ะทุกคน ก็เดินเล่นชิลๆกันไปคุยกันไปนะคะ ก็สนุกดีค่ะ
いいよ。秋すごいね。めっちゃ暑いね。Yeah, you are the winner. ジュースいらないもういいの？頭おかしくなったの？忘れすぎて。
อาชิยุหรือว่าออนเซ็นแช่เท้าตรงนี้นะคะทุกคนอยู่หน้าสถานีนะคะ ก็คือร้อนมากๆเลยนะคะ ขนาดป๊าป๊าเนี่ยญี่ปุ่นแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังแบบโอ้โหร้อนไม่ไหวนะคะ แช่ได้แป๊บเดียวส่วนตัวแนนนั้นก็คือแบบเอาขาลงไปแป๊บเดียวก็คือไม่ไหวแล้วค่ะร้อนมากเลย จากนั้นนะคะพวกเราก็เดินกลับมาที่ที่พักแล้วค่ะ ก็ที่พักก็อยู่ไม่ไกลจากที่พวกเราเดินไปมากนะคะทุกคน เข้ามาข้างในก็ค่อยอากาศเย็นหน่อยค่ะ เพราะว่าด้านนอกก็คืออากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เรียวคังที่นี่ก็คือถูกใจพวกเราอยู่เหมือนกันนะคะ ชื่อว่าซังซาเตนะคะ ที่ อ่า มิยางินะคะ ที่ Tokatta onsen นะคะทุกคน ก็เป็น เอ่อ เรียวกังที่โอเคเลยค่ะ ทั้งอาหารทั้งสถานที่อะไรนะคะ แล้วป๊าป๊าก็คือจองมาในราคาที่แบบว่า
すごいね、化粧保険これ。
เออ ถูกใจนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้โรงแรมหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ญี่ปุ่นราคาขึ้นหมดเลยนะคะ แพงๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ママこれ。
แต่ว่าหาที่ถูกได้เนี่ยก็คือแบบดีใจนะคะ ป๊าป๊าก็คือแบบนำเสนอมากเลยค่ะทุกคน
ほら、あきよ。
こっちじゃない？ <laughs> น่ารักจังเลยมีน้องหมาน้องแมวอยู่ด้วย
部屋の数だけで言ったらさ、かなり多くない？ここだ。
ห้องน้ำโอ้มีเอ๊ะこれは
とりあえず鍵閉めた。してる。
お風呂
お風呂。
โอ้อันนี้เป็นโอฟุโร
ににゼロ。
โอ้โอเคโอฟุโร
おお、もうある。もう布団がある。
トイレ
布団早い。すごい。えー、一どれ、一人何円ぐらい？
うん、一人、コースがいいコースなもんで、今回。
えー、すごい。景色いいね。あげ開けて、向こうも。
あ、なんか見える。すごい。
ね。
ช่วงนี้ปัญหาของบ้านเราก็คือเวลาไปไหนเขาจะมีเซตเด็กให้นะคะ ซึ่งลูกชายเราตอนนี้ก็คือโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ <laughs>
ภูเขาด้านนอกก็คือซาโอะนะคะทุกคน ซึ่งมันจะกั้นระหว่างพวกเราอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนที่พวกเราอยู่เซนไดนะคะ ตอนนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นยามางาตะค่ะ เป็นจังหวัดที่พวกเราอยู่นั่นเองนะคะ ขนมต่างๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอากลับ <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นเซตชานะคะ
あ、入ってた。
นี่
พอมาถึงนะคะ หายเหนื่อยแล้วนะคะ ก็จะมาอาบน้ำนะคะ มาแช่น้ำออนเซ็นที่บ่อใหญ่แบบนี้นะคะ ประจำค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวนะคะ ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ
そうちゃん大丈夫だった？
อาบน้ำเสร็จอะไรแช่น้ำเสร็จแล้วก็สูญเสียน้ำสูญเสียแร่ธาตุไปก็มาดื่มน้ำนะคะ
あ、でも。
ทุกคนให้เติมน้ำเข้าไปในร่างกายเหมือนเดิมนะคะก็มาถึงเวลามื้อเย็นของพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะอาเกียวก็ยัง อ่า ยังได้เป็นเซตเด็กอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ สิบเอ็ด ขวบยังไม่ สิบสอง นะคะ พอ สิบสอง ขวบปุ๊บเนี่ยนะคะ
はい。ありがとうございます。
อาหารแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะจัดเหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้พวกเราไปพักไหนนะคะ ก็จะมีปัญหามากๆเลยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ามีปัญหาเรื่องอาหารน้อย อาหารไม่พอหรืออะไรนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องชุดนะคะ ที่โรงแรมเขาเตรียมให้นะคะ พอบอกจองโรงแรมที่ญี่ปุ่นเขาจะ อ่า ให้จองเป็นเด็กประถม มัธยม หรือว่าช่วง อ่า ก่อนเข้าประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราจองว่าประถมปุ๊บเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเป็นเด็กใช่ไหมคะทุกคน เขาก็จะแบบมีชุดยูกะตะ ชุดเป็นชุดเด็กให้ slipper นะคะ ที่ใส่ในโรงแรมก็จะเป็นแบบของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกังวลก็คือกลัวว่าพนักงานนะคะ ที่โรงแรมเขาจะเข้าใจผิดนะคะว่าลูกเรา เราอะไปหลอกอายุเขานะคะ อยากจ่ายในราคาเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
冷たい。
แต่พอมันมีปัญหาครั้งหนึ่งเราก็รู้แล้วค่ะ
めっちゃ冷たい、しかも。
めっちゃ大きい。
ว่าควรจะทำยังไงนะคะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เข้าใจแล้ว แต่ว่าพักที่นี่วันนี้ก็คือสงบสุขดีค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะออกไปเดินกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เงียบสงบมากเลยค่ะ เดินแล้วก็จะกลับมานอนกันค่ะ วันนี้เนี่ยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คิดถึงกันค่ะ สวัสดีค่ะ